20 จากสมการไฮเปอร์โบลา 4x ยกกำลังสองลบ y ยกกำลังสอง เท่า บวก 24x บวก 4y บวก 28 เท่ากับ 0 ข้อใดต่อไปนี้ผิด อันดับแรกก็ต้องจัดรูปก่อนถูกปะข้อนี้นะครับจะแสดงให้ดูอีกสักรอบแล้วกันนะวิธีการจัดรูป มาดูที่ตัวแปร x ก่อนพี่ดึง 4 ออกมานะครับในวงเล็บจะเหลือ x ยกกำลังสองบวก 6x นะครับตรงนี้ต้องบวก 9 เข้าไปเพื่อให้มันเป็นสมการกำลังสองนะครับขออภัยเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะมาดูที่ y บ้างครับพี่ดึงลบออกมา ในวงเล็บจะเหลือ y ยกกำลังสองลบ 4y นะครับตรงนี้ต้องบวกอะไรเพิ่มเข้าไปครับบวก 4 เพิ่มเข้าไปถูกปะ และนะครับลบ 28 ทั้งสองข้างฝั่งนี้ลบ 28 ดูซินะครับฝั่งซ้ายของเราเนี่ยเพิ่มอะไรเข้าไปบ้าง4คูณ9ตรงเนี้ยบวก 36 เพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นเมื่อฝั่งซ้ายบวก 36 ฝั่งขวาก็ต้องบวก 36 นะครับ ฝั่งนี้ครับ ลบ 4 เพิ่มเข้ามาถูกปะ เมื่อลบ 4 เพิ่มเข้ามานะครับฝั่งขวาก็ต้องบวก 4 เพิ่มกลับเข้าไป โอเคไหม นะ ดังนั้นจากตรงนี้นะครับน้องจะได้ 4x บวก 3 ทั้งหมดยกกำลังสองลบ y ลบ 2 ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ36บวก4ตรงนี้ได้40นะครับ40ลบ28เหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือ 12นะเหลือ12แบบนี้ นะครับ จากตรงนี้ทำอะไรต่อพี่หารนะครับ หารด้วย12ตลอดทั้งสมการ นะ หารด้วย12ตลอดทั้งสมการตรงนี้ขอเช็คนิดนึงนะ ตรงนี้ไม่ใช่12นะครับตรงนี้เมื่อกระจายลบเข้ามาฝั่งนี้มันลบ4เนาะเพราะฉะนั้นฝั่งขวาตรงนี้นะครับก็ต้องลบ4โอเคนะผิดพลาดนิดนึง20ลบ28กับลบ4ตรงนี้ได้ลบ32ลบ32บวก36ตรงนี้นะครับต้องได้เท่ากับ4ดังนั้นตัวที่พี่ต้องหารตลอดนะครับพี่ต้องเอา4มาหารตลอด จะเหลือ x บวก3ยกกำลัง2ตรงนี้ส่วน1ลบ y ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2ตรงนี้ส่วน4เท่ากับ1แบบนี้นะ จากสมการนะครับเราจะได้ว่า ไฮเปอร์โบลาของรูปเนี้ยเป็นไงครับ แกนตามขวางขนานกับอะไรครับขนานตามแกน x เพราะอะไรครับเพราะ x ยกกำลังสองอยู่หน้า นะเพราะ x ยกกำลังสองอยู่หน้านะครับดังนั้นแกนตามขวางขนานกับแกน x ตรงนี้ถูกต้อง โอเคไหมจุดโฟกัสครับ จุดโฟกัสคือจุดอะไรเอ่ย คือจุด h บวกลบ c k จุดยอดของเรานะครับอยู่ที่อะไรเอ่ยอยู่ที่ลบ3 2นะจุดโฟกัสนะครับเราก็มาดูสิหาค่า c ครับตรงนี้คือ a ยกกำลังสองตรงนี้คือ b ยกกำลังสองนะครับ ค่า c ยกกำลังสองของเรานะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ c ยกกำลังสองนะครับได้จากความสัมพันธ์อะไรครับ ได้จากความสัมพันธ์นี้ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสอง บวก b ยกกำลังสองนะครับ จะได้ว่า c ยกกำลังสองเท่ากับ1บวก4ดังนั้น c ยกกำลังสองเท่ากับ5 c ก็เท่ากับรูท5นะครับดังนั้นตรงนี้ต้องบวกแล้วก็ลบด้วยรูท5พี่ขอแก้ไขนิดนึงนะตรงนี้ต้องบวกรูท5และลบรูท5เข้าไปนะครับข้อ2เนี่ยก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ถูกต้องนะขอแก้ไขช้อยนิดนึง จุดยอดครับจุดยอดของเราอยู่ที่จุดไหนบ้าง จุดยอดของเรานะครับจะอยู่ที่ h อันเนี้ยคือจุดศูนย์กลางนะ จุดศูนย์กลางลบ3 2จุดยอดนะครับจะอยู่ที่ h บวกลบ a k ซึ่งจุด hk ของเรานะคือลบ3 2 a ของเราเท่ากับเท่าไหร่ครับ a ยกกำลังสองเท่ากับ1ดังนั้น a เท่ากับ1นะครับจากตรงนี้ก็จะได้ว่าจุดยอดคือลบ3บวก1 2และลบ3ลบ1 2ค่าที่ได้ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับลบ2 2และลบ4 2นะครับนี่คือจุดยอดจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด3ลบ2เนี่ยข้อนี้คือข้อที่ผิดนะครับ ถือว่ามีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นระดับหนึ่งนะข้อนี้เช็คช้อยให้ดูทุกข้อเลยนะครับว่าผิดตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะ น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นระดับหนึ่งนะครับ